ทุกคนรู้จักความลึกลับของทะเลกันไหมครับ ใช่ ผมก็ไม่รู้จัก แต่นี่คือเรื่องราวของการผจญภัยใต้ทะเลของผม ใน The Pressure
เริ่มเลยก็จัดไป ล็อก ไป เฮ้ย เก็บได้หรือเปล่านะเฮ้ยเก็บได้โอเค ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ปืนนี้มันมาวิ่งยิงทำอะไรอะ แบบนี้น่ากลัวมากครับผมเคยเล่นเอ้ยเจอฉลามอย่ามอง เจอฉลามอย่ามองให้มือล่ะโอเคให้มือ ฉลามนี่คือตัวอะไรอะ เก็บตังค์เก็บตังค์ ขโมยตังค์ขโมยตังค์หมด โอเคขโมยขโมย วันนี้มีอะไรหรือเปล่า โอเคเลยขโมยขโมยขโมยมาหมดขโมยมา ปืนแฟดปืนแฟดมันมาวิ่งใส่ตัวอะไรอะ ฝั่งนี้ไปไม่ได้โอเค แต่มันจะหันไปทางฉลามเองนี่สิโอ้โหจบเลยนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจบเลยนะโอเคถ้ามันหันไปเอง ไป วิ flashlight เพลงอย่างเศร้าอ่ะ เก็บตังค์เก็บตังค์ทำไมเพลงมันเศร้าอย่างงี้ใช้กับบอส เอ้ย ผมยังไม่เคยไปถึงด่านบอสเลยว่าผมเพิ่งเล่นแค่2 รอบเอง ว้าย มันมีตัวม่วงอยู่ด้านในด้วย เฮ้ยสวัสดีคุณโทมัสผมคุณโทมัสเป็นไงบ้างพี่จะได้ map อะไรต่อวันนี้ผมจะได้ map แบบนี้แหละ ได้ ใช่ เราบอกไอ้ map หลังๆมานี้แบบว่าถ้าเป็น map อะไรประเภทนี้คือแบบว่าภาพมันจะสวยมาก โอ้โห นี่อะไรเนี่ย มุดรูแล้วมันจะมีตัวอะไรออกมาไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไฟมา อันนี้ใช่ไหม
The Angler ปลาหัวหลอดไฟความเร็วสูง หลบมันในตู้ให้ดีล่ะ ไม่งั้นแล้วก็
โอเค โอเคไป เมื่อกี้ทันให้นะบอสมีวิธีรับมือแล้วก็วิธีหลบ สีม่วงมันจะเล่นเราตอนเข้าตู้สวัสดีคุณเนโกะสกุระครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมถ้ากดไลค์แล้วก็ขอบคุณมากนะ มาอยู่กันเป็นเพื่อนได้มาอยู่กันเป็นเพื่อนได้ เฮ้ย ไม่ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้ลงได้หรือเปล่านะ ไม่น่าลงไม่น่าลงนะ ทำฉันกลัวหมดไอ้พวกนี้ โอเคซ้ายขวาไม่มีหรอกไป ไปไปไป เฮ้ยไม่เห็นเด้งๆเลยโอ้ย คุณบีคุณบีอยากเห็นเด้งๆเหรอแบบว่าเด้งก้นเหรอ ได้นะผมยกตัวเองขึ้นมาให้ก็ได้มา ถ้าคุณอยากเห็นเด้งก้นผมยกมาเลยมา มันคล้ายๆกับ แมปดอผมเลยชอบเล่นโอเคได้เลยพี่เคยฟังเพลงเดี๋ยวอะไรนะ ผมพี่เคยฟังเพลงหนึ่งเดียว คือแม่ไหม หนูฟังอยู่จะร้องไห้ ยังไงนะขอแยกประโยคใหม่ได้ไหมพี่เคยฟังเพลงหนึ่งเดียวคือแม่ไหมอ๋อเพลงหนึ่งเดียวคือแม่ ไม่นะไม่น่าเคยนะผมไม่ค่อยฟังเพลงอะ แมปดอไม่น่ากลัวเท่านี้โอเคอันนี้แสดงว่านี้น่ากลัวว่ะขนาดแมปดอผมยังตกใจจะตายอะ ขนาดแมปดอยังตกใจจะตายเลยเนี่ยแบบนี้จะไหวไหมนะ โอ้แล้วมันตัวม่วงอีกแล้วไอ้ตัวนั้นอะ
Eye Fixation ฉลามร้อยตาที่คุณจะต้องจ้องมองหน้ามันอย่างเลี่ยงไม่ได้ พยายามคุมหน้าให้ดีก็แล้วกัน
จ้องข้าจ้องข้าสิ จ้องมาที่ข้าเกลียดหน้ามันจริง เกลียดหน้ามันจริงๆโอ้ยจ้องอีก จ้องมาอีกเกลียดหน้ามันมองมาที่ข้าอีก ไม่มาหรอก อย่างเกลียดหน้ามันอะ เดี๋ยวสิ เด้งมาแล้วมีกำลังใจแล้วค่ะเฮ้ยคุณบีคุณมีกำลังใจแล้วดีแล้วครับผม ในดิสผมไม่ค่อยได้คุยกับคุณบีอะไรอยากคุยกับคุณบีบ้าง แต่ว่าผมไม่รู้จะคุยอะไรด้วยอะเข้าไปแบบว่าก็เก่งๆแต่ว่าถ้าแบบว่าผมเห็นคุณบีอยู่ในดิสผมจะพยายามเข้าไปคุยอะไรด้วยนะ โอเคเลย ขอหลบก่อนเลย หลบก่อนเลยหลบก่อนเลย โอเคไป ไม่มีหรอก เสียงอะไรไม่มีหรอกไม่มีหรอก เสียงอะไรนะไม่มีหรอก จะร้องไห้หนึ่งเดียวคือแม่เอ้ยคุณฟังเพลง โอ้มันก็น่ากลัวเกินนะบางทีอะคือแบบว่าบรรยากาศมันพาหลอนอะ ทั้งที่มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ ผมรู้ว่าไอ้ที่พวกคุณบอกว่าห้ามจ้องอะแต่ว่า คือตอนแรกผมไม่คิดไงว่ามันเป็นแบบว่าจ้องข้า จ้องข้าสิ จ้องมาที่ข้า อีกแล้วอย่างนั้นเลยไอ้ตัวนั้นอะ เคมันน่ากลัวจริงๆไอ้หมอนั่นอะ เล่นไก่เพียงคนแรกเล่นเกมเพลินโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณอาวุธยังไงคุณก็มาหาผมตลอดอยู่แล้วก็ชิวชิว ชิวชิว โอเค โดมิจังสวัสดีสวัสดีคุณคณะครับผม ฟ้องว่าโดนตกเอ้ยพี่ เห็นนะ ประตูฝั่งไหนแล้วนะ ประตูฝั่งไหนแล้วนะ พี่ยัดลิงก์ไว้ไหนแล้วครับอยู่ใต้คลิปครับผม กดไปใต้คลิปไปเลยนะกดไปใต้คลิปมันจะมีลิงก์ Discord อยู่ แต่ผมบอกเลยนะว่าผมไม่ค่อยได้สิงดิสอะไรนะ แล้วดิสยังสร้างไม่เสร็จด้วยแต่ว่าใช้ละมันก็จะมีช่องคุยอยู่หนึ่งห้องแหละ แล้วก็ช่องส่งข้อความอยู่หนึ่งห้องแหละ ก็เอาไปส่งข้อความไปก็ได้ ถ้ามีอะไรก็แท็กผมแล้วกัน ฝั่งไหนแล้วนะ ขอใหม่สิ สวยแล้วทีนี้ ฝั่งนี้แล้วกัน ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะฝั่งนี้หรือเปล่านะ ใช่แหละไป เรียบร้อยครับ
Good people ก้อนเนื้อมีชีวิตที่จะดักจับผู้ที่ไม่ระวัง
ผิดที่ผิดประตู ขอโทษครับ แล้วนี่อะไรอ่ะ นี่ห้องบอสเหรอไม่ใช่หรอมั้งไม่ใช่หรอมั้ง โอเค อยู่ห้องตรงข้ามโอเค แล้วนี่อะไรนะอ๋อ puzzle นี่เอง แล้วเราก็ big brain ด้วยไง ได้โอเคใช่ละ ไปเลยโอเคจัดไป วันนี้พี่วันนี้ผมไปดำน้ำมาโรงเรียนพาไป ได้ไปแค่ห้องกิฟต์เฮ้ยโอ้โห ห้องกิฟต์ ห้องมันห้องเก่งเนี่ยใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมถ้าผมได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาไม่ผิด ห้องคนเก่งเลยนี่ห้องกิฟต์น่ะ ไป อยากได้แบบว่า ไปทำมาเลยแบบว่าเรียกว่าอะไรนะ ที่มันแผล แล้วนี่คืออะไร แบ็คไลท์ล็อกดะโอ้ย พี่ก็ยิ้มหวานเกินอะ สวยละ ประตูสองอันอีกแล้ว โอเคไม่ใช่ อันนี้แน่นอนนี่แน่นอนนี่แน่นอน map อะไรอะพี่ map Pressure ครับผม map ใน Roblox นะ map Pressure ฝั่งนี้ โอ้ยไม่ใช่ได้ไงอ่ะไม่ใช่ได้ไงอ่ะก็ฟังเสียงนี่ไม่ใช่ได้ไง ไม่ใช่ได้ไง
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห มันโดน
<laughs> ผู้ที่มากล้าท้าทายกับทะเล ก็ต้องพบกับจุดจบแบบนี้แหละ